ที่ดินที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เอกชนหรือประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์ก็คือที่สปก.
ใช่ก็คือ
คือผิดวัตถุประสงค์ของการไปทำมาหากินทำการเกษตรเนี่ยมันไม่ได้ที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาตอนนี้เนี่ยนะคะอีรุงตุงนางพอสมควรนะคะเราเอาเอกสารชี้แจงของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เป็นเอกสารชี้แจงล่าสุดค่ะเพราะไป มีปรากฏว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรกับกรณีถูกตั้งข้อกล่าวหานะว่าทำผิดกฎหมายไปรุกที่สปก.
ครับ ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
ที่ดินไม่ได้พูดตรงๆนะคุณผู้ชมแต่มันเป็นต้นเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับที่ดินที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เอกชนหรือประชาชนเข้าไปใช้ประโยชน์ก็คือที่สปก.
ใช่ก็คือ
คือผิดวัตถุประสงค์ของการไปทำมาหากินทำการเกษตรเนี่ยมันไม่ได้
อนุญาตเฉพาะคนที่เขาอนุญาตอ่ะ
ถูกทำเกษตรอะพูดง่ายๆสปก.แต่ว่าที่มันเป็นเรื่องขึ้นมาตอนนี้เนี่ยนะคะอีรุงตุงนางพอสมควรนะอันนี้ต้องบอกสัญญาคุณผู้ชมไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในวันถัดๆไปแต่ณวันนี้เนี่ยนะคะเราเอาเอกสารชี้แจงของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เป็นเอกสารชี้แจงล่าสุดค่ะเพราะไป มีปรากฏว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรกับกรณีถูกตั้งข้อกล่าวหานะว่าทำผิดกฎหมายไปรุกที่สปก.มีทั้งพรบสปก.พรบป่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีการกล่าวถึงเส้นทางการเงิน
ครับ ที่ไปเกี่ยวโยงกัน
ไปแตะกันไปแตะกันมา
ไปแตะกันนิดนึง
แล้วปรากฏว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรอันนี้ต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งแต่นี่คือเอกสารชี้แจงล่าสุดที่ออกมานะคะพามาดูกันก่อนว่า
เอาคดีนี้ก่อน
คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไรอย่างไร
คดีที่ไร่ภูนับดาวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีใช้พื้นที่ผิดวัตถุประสงค์มีการก่อสร้างรีสอร์ทกางเต็นท์ลานกางเต็นท์คาเฟ่ในที่ดินที่เป็นของสปก.
ไม่ได้อยู่แล้วสปก.ทำการเกษตรเท่านั้นนะคะซึ่ง
ผิดวัตถุประสงค์ชัดเจน
พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะคณะทำงานเนี่ยได้มีการตรวจสอบการถือครองที่ดินในเขตสปก.แล้วก็สั่งให้ไร่ภูนับดาวหรือถอนสิ่งปลูกสร้างบนพื้นที่32ไร่เสียภายในระยะเวลา30วันจากนั้นค่ะถัดมาในเดือนพฤศจิกายนพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะก็ตรวจสอบพบการทุจริตในการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินมีข้าราชการมาเกี่ยวข้องนะระดับรองผู้ว่าเลยของจังหวัดเจ้าหน้าที่สปก.ด้วยมาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ไปพบเส้นทางการเงินค่ะ
ครับ ยังไง
10 ล้าน
โดยมีชื่อนายวิชิตพยุหนาวีชัยนามสกุลคุ้นๆเหมือนอดีตผอ.แบงค์แห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อของคุณวิชิตอยู่ในเส้นทางการเงินจำนวน10ล้านบาท
ซึ่งคดีนี้มันอยู่ในมือของทั้งปปท.ปปง.ก็ไปดูเส้นทางการเงินก็เจอชื่อค่ะพอเจอชื่อปุ๊บก็ตรวจสอบไม่ได้ยากนะคะ
ครับ
เพราะนี่คือเอกสารชี้แจงกันมาล่าสุดเลย
นี่เป็นบริษัทที่ชี้แจงก็คือศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน
วันนี้ ค่ะ
ออกหนังสือชี้แจง บอกว่าศรีสวัสดิ์เนี่ยไม่เกี่ยวกับสินบนเคลียร์ที่สปก.มูลค่า10 ล้านบาท
หลักใหญ่ใจความสาระสำคัญในเอกสารชี้แจงเมื่อสักครู่นี้มีอะไรบ้างคัดมาเป็นข้อๆนะคะ ข้อที่ 1ค่ะ
ครับ
คุณวิชิตพยุหานาวีชัยอ้าวเกี่ยวอะไรทำไมศรีสวัสดิ์ต้องออกเอกสารชี้แจงก็เกี่ยว เพราะว่าดำรงตำแหน่งผู้บริหารของบริษัทศรีสวัสดิ์แคปิตอล1969 จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน และเป็นกรรมการของบริษัทด้วย
ใช่
2ค่ะ
กรณีเงิน10 ล้านบาทเป็นการโอนเงินชำระคืนหุ้นกู้ รุ่นสวัสดิ์ 236C เสนอขายต่อนักลงทุนประเภทสถาบันการเงิน และนักลงทุนรายใหญ่จำนวน 1,450 ล้านบาทเมื่อวันที่ 27 มกราคมปี 64 ครบกำหนด 13 มิถุนายนปีที่แล้ว การชำระคืนหุ้นกู้นี้เป็นหน้าที่ปกติตามกฎหมายที่บริษัทจะต้องไถ่ถอน หรือชำระให้กับผู้ถือหุ้นกู้ทุกรายเมื่อถึงวันครบกำหนดไถ่ถอน โดย
ข้อที่4 ข้อที่ 4
บริษัทก็ได้ดำเนินการชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยสำหรับหุ้นกู้ที่ครบกำหนดดังกล่าวทั้งหมด 459 รายการจำนวน 1,450 ล้านบาทผ่านบัญชีเงินฝากของบริษัทธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน นี่คำชี้แจงแค่โอนคืนหุ้นกู้เฉยๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเคลียร์อะไรทั้งสิ้น
ซึ่ง ในแต่ละข้อเนี่ยบางข้อเนี่ยก็มีการตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมนะคะในการโอนจากไหนไปไหนโอนอย่างไรโอน เท่าไหร่ ทำไม <laughs> บอกคุณผู้ชมแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเพิ่มเติมในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ
เออ โอนทีเดียว10 ล้านไม่ได้ไงก็ต้องแบ่งโอนเป็นหลายๆก้อนเพราะมันติดไงก็ต้องแบ่งโอนกันหน่อย
หรอ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่อะคุณผู้ชมนะเป็นที่ดินของประเทศชาติเหมือนกันและเดี๋ยวเราจะเจาะลึกในเรื่องนี้ในครั้งต่อไป ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ